ไปรับไปกลับ
แล้วว่าผีนักเรียนนั้นมาเห็นหน้าอยู่ในกล่องเลย
ไปนั่งใกล้ๆเหรอเออนักเรียนนะ
เออ เออนักเรียนบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูกเซาเรียน
ล่าล่ามากค่ะอาจารย์
ลา
อืม
เพิ่นว่าอยู่เพิ่นจะเรียนตัดต่อเรียนกราฟิกเรียนนั่นอีกเพิ่นจักคืออยู่จักสิออกบ่ออกอยู่เดี๋ยวนี้ได้มหนึ่งครึ่ง
เออพ่อแม่อั่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอิหยังก็ค่ะ
มีขายของนำตลาดนัดนี่แหละค่ะขายขนมโตเกียวขายเคบับขนมเบื้องแล้วก็เป็นพวกเป็นครูสอนวิชาชีพนำหนูก็สอนเฮ็ดขนมขนมอะไรที่เราขายตลาดนัดน่ะเราก็สอนส่วนแฟนน่ะเป็นช่างสแตนเลสทำพวกเกี่ยวกับเตาเกี่ยวกับอะไรเนี่ยแหละค่ะเวลาลูกค้ามาอยากได้ว่าเอาเตานี้เตานี้หนูก็ทั้งสอนแล้วก็ทำเตาขายด้วย
อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ อืม อ๋อ อืมเก่งเก่งค่ะ
แต่พ่อแม่ก็มีอาชีพไว้ให้แต่เพิ่นนั่นมักเส้นทางนี้
อ่า ค่ะ
ค่ะ
คันเด็กน้อยเพิ่นมักก็สนับสนุนเพิ่นค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็สิยากแหน่จักหน่อยเพราะว่าเพิ่นเว้าไทย
เว้าไทยมาแต่มื้อเกิด
เว้าลาวบ่เป็น
เพิ่นเว้าไทย
แม่น
ต้องต่อไปนี้พ่อกับแม่ก็ต้องช่วยลูกเด้บาดต้องเว้าลาวนำลูกนำ
ค่ะ บัดนี้ลาวภาษาบ้านพ่อนั่นเป็นเป็นลาว
เป็น
ญ้อบ่ค่ะ
เป็นเป็นญ้อค่ะ
ญ้อ
เป็นญ้อ
ญ้อสกลน่ะค่ะเว้าญ้อจั่งซี้แหมแล้วสิมาลำสำเนียงลาวนั่นยากแหน่บัดนี้แม่น
อืม อืม
ต้องใช้เวลาจักหน่อย
ค่ะ
ครับ
มันก็ต้องคอยหัดไปค่ะ
แต่ว่าเราก็เป็นเด็กน้อยสอนง่าย
ค่ะ
บอกหยังแล้วก็ฟังอยู่เฮ็ดตามอยู่
แม่น แต่พวกหนูเข้าห้องอัด
แต่ว่าหนูหนูเคยรำอั่นกลอนตลาดกลอนหยังอยู่บ่อืม
ก่อนตลาดไม่ใช่ร้องเพลงเลยลูก
กลอนตลาด
เป็นหมอลำนะ
เป็นเป็นหมอลำ
สายลมนั่นเด้
อืม
เออนั่นล่ะ
<laughs> ต่อไปนี้ก็ต้องปรับปรับใหม่ปรับเจ้าของใหม่การเว้าการหยังจั่งซี้นะคะก็ต้องให้น้องหัดเว้าเว้าเว้าลาวอืมหัดเว้าลาว
ค่ะ สำคัญนั่นยามร้องก็พอได้อยู่
พ่อกับแม่นี่ล่ะก็ต้องเว้านำลูกนำอืมเห็นเห็นหลายหลายคนล่ะค่ะเพิ่นย้านแต่ลูกบ่เว้าบ่เว้าอั่นเว้าไทยบ่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการเว้าไทยนี่คือเขาไปโรงเรียนเขาเว้าอยู่แล้วเขาเว้านำหมู่อยู่แล้วเป็นภาษากลางค่ะครูก็สิสอนแต่ว่าบัดยามอ่าภาษาบ้านเรานี่นี่ล่ะ
แม่น ค่ะ
มันสิบ่ได้จักหน่อยมันสิหายไปเพราะว่าเด็กน้อยมัน
เว้าไทยเบิด
ค่ะมันเว้าไทยเบิด
แม่นแม่นแม่นครับอันนี้แม่นแต่ว่าน้ำน้ำน้ำมันนอกอย่างก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็น้อยลงคือกัน
สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้ยเว้ากันโดนเติบยังบ่ได้ถามชื่อน้องอยู่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็นะคะน้องอะไรคะลูก น้องไอค่ะ อ่าน้องไอซ์น้องไอซ์นะคะเดินทางจากสว่างแดนดินสกลนครสาวญ้อเด้มื้อนี้เนาะสกลนครเด้เออเพิ่นอ่าได้ตกตกลงนะคะที่จะมาเรียนเรียนรำกับแม่กุ้งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีค่ะอ่ะได้ยินข่าวว่าน้องไป <coughs> ทำการอัดเสียงนะคะใส่เสียงเพลงมา เพลงหยังก็ลูกเพลงหยังก็
เสียงเสียงบ่ดีก็อยากมีฝันค่ะ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็ผู้เบาคิดบ่ออก
เสียงบ่ดีก็อยาก อืมสองเพลงพุ่นเด้โอ้ยมีแต่ผู้มีขี้กระเทอเว้ยเนาะหมอลำก็ได้จักเป็นหยังค่ะ
ธรรม ธรรมดา
อากาศ
มันมัน
ฝุ่นพี
อากาศมันเย็น
อากาศ
เอ็ม
ค่ะ
ฝุ่น
ฝุ่นพีเอ็ม
มื้อนั้นหนูไปเป็นเลย
ครับฝุ่นพีเอ็ม
อ่ะลุกขึ้นลูกเสียงบ่ดีแต่อยากมีฝันเบิ่งสิเสียงดีบ่ดี
เอาดนตรีไหมดนตรีก็ดีนะจะได้ร้องไม่เพี้ยน
มีพร
<laughs> โอ้ยเนาะ
อ๋อ
มีพรแสวงกำแพงเจ้าของออกเดินตามฝัน เสียงบ่ดีที่คอยปิดกั้นเฮ็ดให้ทางฝันบ่ไปฮอดไสบ่มีพรสวรรค์นั่นคือเสียงร้องส่องทางสดใส ลูกหอบฝันมาแสนไกล แต่เสียงบ่ให้ปิดกั้นทางเดิน นักร้องขี้ลม ลูกคอกะไหลพ่อปานน้ำ เสียงร้องบ่ดังกังวานบ่มีลูกเอื้อนน่าสิคือเขา มีแต่ความฝันบ่มีพรสวรรค์มันก็คือเก่า เส้นทางร้อยด้วยความเศร้าก็เลยบ่ดังคือเขาจักเทื่อพรสวรรค์ส่ำนี้เสียงร้องบ่ดีก็อยากมีฝัน ถึงไหนถึงกันประกวดทุกเวทีก็ไปนำเขา รางวัลที่ได้ชมเชยตลอดกอดแต่ความเหงา
โอ้โหนี่
จักเทื่อสิได้นำเขา
หลอด
ร้องได้ที่หนึ่งสิมีบ่นอขอบคุณค่ะ
อืมเพลงเสียงเสียงบ่ดียังก็
เสียงบ่ดีก็อยากมีฝันค่ะชื่อเพลง
อืมเสียงบ่ดีก็อยากมีฝันนะเด็กๆนะคะก็มีฝันมีฝันอ่าคำว่าฝันฝันน่ะเราจะเฮ็ดให้มันให้มันสำเร็จบ่มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวนะคะขึ้นอยู่ที่ตัวเจ้าของเนาะน้องก็มีตอนนี้คือบ่รู้ว่าเพิ่นเพิ่นบ่สำบายบ่เดะเสียงเพิ่นเพิ่นเหมือนบ่สำบายแม่นบ่คะ
เนี่ยนอนนอนนำแม่พ่อกับแม่เป็นหวัด
เจ็บ
อืมเสียงบ่สำบายนะคะก็ยังบ่รู้แต่ว่าก็เสียงเด็กมันจะมีเขาคล้ายๆว่าเขาจะมีอันนั้นน่ะค่ะอ่ามันจะใสอะมันจะมีแก้วเสียงที่ยังใสๆอยู่นะคะเนาะแต่ว่าถ้าเราร้องไปร้องไปเราใช้เสียงหลายหลายมันเดี๋ยวมันเสียงมันก็จะอยู่ตอนนี้คือเสียงเพิ่นยังบ่ทันได้อยู่เสียงเพิ่นยังแบบเอ่อยังยังยังเหมือนเด็ก
ขึ้นจังไดล่ะ
อืม
ลมพันพัดตอง ลัดตามคลองผู้ลานผู้รี ดังมาวีวี น้องรอพี่ที่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองใหม่ น้ำตาไหลลงแก้มย้วย วอนปู่นาคดำดนช่วย ให้อายอวยหัวใจ คืนมา
เสียง
เสียงกะเว้าเว้าวอน
เสียงสั่น
ใจหำหอนปวดร้าวในสวง พระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง น้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จะสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวีหกนกกา พร่ำเพ้อหาเหมือนวาจาสั่งคำ มองดูฟ้าภูเขาในน้องมานั่งให้หวนพอขาหนึ่งตันครึ่งหนึ่งไม่ประพนาวันอายบ่หันไว้ใจขึ้นคงลงหินคอยก็หน่อยก็ใหญ่ยังหาส่งอายแนมใดก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คิดฮอดเด้หอยกอดเคยบรรจง อุบแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาว อุกใจเด้ความหักมาลงเท้าย้อนผู้บ่าวเข็มมาราชใจดำ อายบ่จำในบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสร้างมามีซีรี สายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย พออยากปล่อยเอิ้นหงเอิ้นหาว่าจะบ่แน่นปานเป็นเพ่นผัวหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกล ทุกหัวใจหลายเด้ทางน้องลมตีต้องดังมาโวยโวยว่าละว่าโวยโวยใจมอยละแมงแมงอีแหงห้องลมตองน้อยใจ อยู่ในน้องร้องเสียงส่งลาตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาละพาผู้แก้มปลาขึ้นมาในทอน มากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนซอนอายเคยดอมดม สายลมตอนผู้ดังตามสายลมตอนผู้ดังตามกำผู้ข้ามบ้านอายเนานังเสียงอันสั่งน้ำลมเยินเยินเยินเยอะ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 ก็เยินเยอะเยินเยินเยินเยอะเยินเยอะเยินเยินได้ยินเอินแน่ปะนอน้องมารอพี่ชายคือเก่าฮักสองเฮาอย่าให้เพมังให้คืนมาทางสีเมืองเด้อ สีเมืองเด้อ ขอบคุณค่ะ
อืมอ่าสวดๆการแสดงเพิ่นพริ้วอยู่ดอก
ค่ะ
อืม
เป็นเพลง
แต่เสียงยังบ่ทันพริ้ว
ค่ะ
เราต้องมาหัดให้มันพริ้วกันอืมกับสำเนียงนั่นล่ะที่แม่ว่า
เรื่องเต้นเรื่องฟ้อนเพิ่นเรียนนาฏศิลป์แต่
ค่ะ
ป. สี่พู้นค่ะ
อืมเพิ่นพริ้วเพิ่นแสดงเพิ่นรู้จักเล่นกล้องเล่นหยังเพิ่นเคยเฮ็ดอืมศรัทธาบารมีเกิดแม่ย่าคายอ้อเพิ่นก็อืมช่วยเราในเรื่องต่างๆที่เรานี่ล่ะศรัทธาลูกมาหัดให้มันเป็นเร็วๆจ้ะโอเคอ่าต่อไปนี้หนูคือลูกสาวบ้านแม่กุ้งนะคะบุญบารมีของแม่ย่าอ้อนะคะปกปักรักษาลูกหลานขอให้หนูจง <coughs> เพียรพยายามอดทนแล้วก็เรียนรู้นะคะให้สำเร็จในการมาเรียนรำในครั้งนี้เด้ออ่าโอเคค่ะ
เออ
ครับหนึ่งสองสามจุบครับหนึ่งสอง โอเคครับ
โอเคค่ะ